นิยายเสียง ชุด เรือชีวิต เรื่องที่สิบสอง อาทิตย์สีทอง มือทู ซึ่งแปลว่าพระอาทิตย์สีทอง เกิดบนดอยสูงในครอบครัวชาวกะเหรี่ยงที่ยากจน เขามีพี่น้องหลายคนคลานตามกันออกมาไม่หยุดหย่อน เพราะแม่ไม่รู้จักการคุมกำเนิด จึงออกลูกหัวปีท้ายปีติดกันถึงแปดคน แต่ไม่ทันโตก็ทยอยตายไปถึงห้าคน เพราะบ้านที่อยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรนั้นช่างห่างไกล และอยู่ในถิ่นทุรกันดาร การคมนาคมไม่สะดวก ไฟฟ้าก็ไม่มี ชีวิตต้องดิ้นรนตั้งแต่อ้อนแต่ออก พออายุถึงเกณฑ์เข้าโรงเรียนก็โชคดี ได้ไปโรงเรียนผิดกับเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่พ่อแม่ไม่ค่อยยอมให้ลูกไปเรียน แต่อยากให้ช่วยงานในไร่ในนามากกว่า กระนั้น มือทูเองก็ยังต้องขาดเรียนบ่อยๆ เพราะต้องช่วยงานไร่นาของครอบครัวเช่นกัน โรงเรียนที่มีอยู่เพียงแห่งเดียว หรือก็แสนจะอัตคัดขัดสนไปหมด ทั้งครูและอุปกรณ์สื่อการเรียนต่างๆ แทบไม่มีเลย ห้องสมุดก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะแทบไม่มีหนังสือ จึงไม่รู้จะเรียกห้องสมุดได้อย่างไร ส่วนครูนั้น บางครั้งกว่าจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาสอนก็บ่ายโมงเข้าไปแล้ว แถมจำนวนนักเรียนที่มากล้นกับครูเพียงไม่กี่คน ก็ช่างไม่อำนวยให้เกิดการเรียนการสอนที่เหมาะควรได้ ทุกอย่างจึงดูกระพ้องกระแพงมาโดยตลอด ครั้นถึงช่วงฤดูฝน ขี้โคลนก็กลบเส้นทาง ซึ่งไม่อาจเรียกได้ว่าถนน ที่หมู่บ้านใช้ติดต่อกับโลกภายนอกจนถึงเอว หากจะเข้าออกหมู่บ้านก็ต้องเดินเท้าเพียงวิธีเดียวเท่านั้น มือทูจำได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก หลายครั้งที่เด็กชายไม่อยากมีชีวิตอีกต่อไป เพราะพี่ชายและพี่สาวที่เหลืออยู่ป่วยตลอดปี เหลือเพียงมือทูที่ต้องทำงานช่วยพ่อแม่อยู่คนเดียว โดยออกจากบ้านไปไร่ตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น จนพระอาทิตย์ตกดินมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้ว จึงจะได้วางมือจากงานเพื่อกลับบ้าน ทั้งวันเขาต้องขุดดิน ถางหญ้า ปลูกข้าว เก็บเกี่ยวสารพัด มือทูจำได้ว่าช่วงเวลานั้นมีแต่น้ำตาเป็นเพื่อน ทว่าแรงงานอันเหนื่อยยากที่ลงไป กลับไม่ได้รับผลผลิตที่เพียงพอ พ่อแม่ก็ทะเลาะกันบ่อยมาก และเสียใจที่อุตส่าห์มีลูกมากมาย แต่ก็มาตายไปเสียครึ่งค่อน เหลืออยู่แค่สามคน ก็ยังมาป่วยไปอีกสอง พ่อแม่กังวลอย่างยิ่งว่าถ้าพี่ๆป่วยหนักไปกว่านี้อาจจะตายกันหมด จึงจำใจยอมพาลูกไปรักษาในตัวเมือง ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายมากโขสำหรับครอบครัวจนๆ ที่แทบไม่มีสมบัติอะไรเลย เพียงต้องจ้างรถออกจากหมู่บ้านรอนแรมกว่าจะถึงโรงพยาบาล และการกินอยู่เฝ้าไข้ที่โรงพยาบาล ซึ่งต้องใช้แต่เงิน และหยุดงานในไร่นาของตน ทำให้ครอบครัวต้องลำบากมาก แต่ด้วยความรักลูกก็ต้องพยายามรักษาจนลูกทั้งสองอาการดีขึ้น เมื่อได้กลับสู่ดอย แทนที่พี่ชายจะมาเป็นกำลังสำคัญ ก็กลับไปติดยาเสพติดที่ระบาดเป็นวงกว้างอยู่บนดอย ทำให้พ่อแม่เสียใจมาก เมื่อติดยาก็หันมาทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว มือทูถูกพี่ชายเตะต่อยสารพัดจนเขาไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป เพราะชีวิตมันเหลือจะทนแล้วจริงๆ โชคยังดีที่มีครูคนหนึ่งมาช่วยให้กำลังใจ และสนับสนุนให้เขาเรียนต่อจนจบม สาม จบม สาม แล้ว มือทูไม่คิดว่าตนจะมีโอกาสเรียนต่อ เพราะทางบ้านมีแต่ปัญหา แต่เผอิญมีผู้ใหญ่จากกระทรวงศึกษาธิการไปเยี่ยมโรงเรียนบนดอยในช่วงนั้น และให้โอกาสเด็กๆที่โรงเรียนนั้นไปเรียนต่ออีกอำเภอ เพราะในหมู่บ้านมือทู โรงเรียนมีถึงแค่ม สาม เท่านั้น โรงเรียนแห่งใหม่นี้ไกลจากบ้านมือทูมาก จึงไม่อาจไปเช้าเย็นกลับ ต้องไปอยู่ประจำ กินอยู่เรียนฟรีหมด มือทูไปกับเพื่อนๆอีกหลายคน แต่ทุกคนหนีกลับหมด เหลือเพียงเขาคนเดียว เพราะชีวิตในโรงเรียนประจำนั้นไม่สนุกเอาเลย เด็กที่มาจากดอยจะถูกเอารัดเอาเปรียบ และถูกดูถูก รวมทั้งโดนรังแก โดนรุมบ่อยๆ จนไม่มีใครอยากจะทน แต่มือทูอยากเรียนจึงจำต้องทนให้ได้ เพราะเป็นโอกาสเดียวที่จะได้เรียนต่อ เมื่อจบม หก มือทูไม่กล้าฝันว่าตนจะได้เรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย เพราะพ่อแม่ไม่มีเงิน และอยากให้เขากลับไปช่วยกันทำไร่ทำนาที่บ้าน ช่วงนั้นเขาคิดมากจนนอนไม่หลับ ผายผอมจนใครๆคิดว่าเขาติดยา เขาไปคุยกับครูโรงเรียนเก่าถึงหนทางที่จะได้เรียนต่อ จนครูช่วยกันหาทุนจากหลายทางได้หมื่นกว่าบาท เพื่อให้มือทูได้ไปเรียนต่อ เขาจึงสมัครโควต้าสอบเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เพราะอยากเป็นครู อยากพัฒนาหมู่บ้านและสอนหนังสือให้เด็กๆ เหมือนที่เขาเคยได้รับโอกาสมา เมื่อถึงวันรายงานตัวที่มหาวิทยาลัย ก็เป็นก้าวที่ยากลำบากเหลือเกินสำหรับเด็กหนุ่มที่ไม่เคยจากดอยที่อยู่และที่เรียน ไม่เคยเดินทางไปต่างจังหวัด ไม่รู้ว่าบ้านเมืองอื่นๆเป็นอย่างไร ความกลัวเข้าจู่โจมหัวใจ แม้จะอยากเผชิญโลก แต่เมื่อต้องจัดการทุกอย่างเองเพียงลำพัง ก็ให้นึกคร้าม เวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยงจริงๆ พ่อแม่ก็ไม่รู้จะไปส่งอย่างไร โดยว่าไม่รู้จักใคร และไม่มีเงินค่าเดินทาง มือทูฮึดสู้ว่า อันตัวเราก็จบม หกแล้ว อ่านออกเขียนได้จะกลัวทำไม เราถอยหลังไม่ได้แล้ว เพราะกว่าจะฟันฝ่ามาถึงนี่ก็เลือดตาแทบกระเด็น ต้องสู้ ต้องสู้อย่างเดียวเท่านั้น มือทูตัดสินใจไปตามความฝัน เริ่มจากขึ้นรถประจำทางที่แม่ลาน้อย ถึงเชียงใหม่ ใช้เวลาราวห้าชั่วโมง รถรึก็เก่าแสนเก่า คนรึก็แน่นแสนแน่น ถนนก็แสนจะคดเคี้ยวเป็นร้อยพันโค้ง เล่นเอามือทูถึงกับอาเจียนไปตลอดทาง ครั้นไปถึงอาเขตที่เชียงใหม่ มือทูก็แทบช็อก เพราะไม่เคยพบเคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อน นับเป็นสิ่งที่แปลกมากสำหรับเขา มือทูทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน อย่างไรก่อน พอตั้งสติได้ ก็นึกถึงรุ่นพี่คนหนึ่งที่ไปเรียนที่เชียงราย และเคยให้เบอร์โทรศัพท์เขาไว้ ว่าหากมีอะไรให้ช่วยก็ติดต่อไปได้ เขาจึงลองโทรไปดูเพราะไม่มีที่พึ่งอื่น โชคดีที่รุ่นพี่รับสายได้คุยกัน เขาก็แนะนำให้ไปซื้อตั๋วรถไปเชียงราย ตรงช่องไหนอย่างไร มือทูจึงซื้อตั๋วมาได้ มันช่างต่างจากสถานีรถโดยสารที่แม่ลาน้อยมาก เพราะที่นั่นมีรถเพียงบริษัทเดียว ไม่มีทางหลง แต่ที่อาเขตเชียงใหม่มันคนละเรื่องกันเลย มือทูต้องนั่งรถจากเชียงใหม่ไปเชียงราย เวลานั้นก็บ่ายมากแล้ว กว่าจะถึงเชียงรายก็คงค่ำ เขานั่งใจตุ้มๆต่อมๆไปตลอดทาง โชคดีเมื่อมาถึงเชียงราย พี่คนที่ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้มารับไปพักด้วย มิเช่นนั้น เขาก็ไม่รู้จะไปนอนที่ไหน เงินก็มีแสนจะน้อยนิด รุ่งขึ้นเมื่อรายงานตัวเสร็จ ก็รีบกลับบ้านโดยต้องนั่งรถแบบวันวานอีกเกือบสิบชั่วโมง นับเป็นการเดินทางที่ยาวไกล เหนื่อยล้า และน่าหวาดหวั่นที่สุดในชีวิตของมือทู ครั้นถึงเวลาเรียนจริงๆ ชีวิตในมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้สบายขึ้น เพราะบนดอยกับในเมืองนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง มือทูไม่รู้จักเครื่องทุ่นแรง เครื่องใช้ไฟฟ้า สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพราะบนดอยไม่มีไฟฟ้าใช้ ของที่เห็นในเมืองจึงไม่มีความจำเป็นสำหรับบ้านมือทู เพื่อนๆ พากันดูถูก หาว่าบ้านนอก รถจักรยานก็ไม่มีขี่ เนื้อที่มหาวิทยาลัยก็ช่างกว้างใหญ่ ไปไหนมาไหน ไม่มีเงิน ไม่มีรถ ก็ต้องอาศัยขาสองข้าง หรือขอติดรถเพื่อน ซึ่งก็มีทั้งใจดี เห็นใจ และใจร้าย แถมดูถูกอีก มือทูได้แต่อดทน เพื่อนๆคุยอะไรกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะไม่เคยเห็น อย่างทะเลเกิดมาในชีวิตก็ยังไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นไง ได้แต่เห็นภาพจากทีวีหรือรูปภาพ ที่เคยคิดว่าชีวิตในเมืองคงจะสุขสบายนั้น ไม่จริงเลย ตอนอยู่บ้านบนดอยไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวก็อยู่ได้ เพราะหาของป่ามากินมาใช้ได้สารพัด แต่ในเมืองต้องเสียเงินทุกอย่าง ไม่ว่าจะค่าหอพัก ค่าน้ำ ค่าไฟ พอก้าวขาออกจากห้องก็ต้องเสียค่ารถ ค่าอาหาร ค่าอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมด ยิ่งไม่มีเงินด้วยแล้ว ชีวิตก็ยิ่งอับเฉามาก ต้องระวังทุกย่างก้าว ต้องปรับตัวตลอดเวลา ต้องคอยดูว่าใครเขาจะดี จะไม่ดี จะรังเกียจ เพราะบางทีเพียงพูดภาษาไทยไม่ชัด เขาก็เอามาล้อกัน ดูถูกกันได้อย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่คนเมืองก็พูดภาษาของชาวดอยไม่ได้ มือทูเศร้าใจและอยากบอกให้คนเมืองรู้ว่า คนเราไม่ควรวัดค่ากันด้วยทรัพย์สินเงินทอง หรือความยากดีมีจน ไม่ควรดูถูกเหยียดหยามคนที่ด้อยกว่า หรือแตกต่างจากเรา เพราะถึงอย่างไร เราต่างก็เป็นคนเหมือนกัน มือทูที่ชื่อแปลว่าพระอาทิตย์สีทอง ได้แต่อดทน วันหนึ่งเขาจะนำความรู้ที่ได้มาด้วยความยากลำบากนี้ ไปสอนเด็กๆบนดอยสูง แล้ววันนั้นชีวิตเขาก็จะงามอร่ามได้อย่างชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ Fear has two meanings. Forget everything and run, or face everything and risk. The choice is yours. ความกลัวมีสองความหมายคือ ลืมทุกสิ่งแล้ววิ่งหนีไป หรือเผชิญทุกอย่างแล้วลุกขึ้นมา เธอจงเลือกเอา ซิก ซิกลา ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัศมีกฤษณมิตร อาจารย์หญิง ที่อนุญาตให้นำเรื่องราวในหนังสือเรือชีวิต มาจัดทำเป็นคลิปนิยายเสียง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณครับ